ชุมสภ.เมืองพัทยานะครับ ในระเบียบวาระแรกนะครับ จะเป็นการแนะนำตัว ท่านพันตำรวจเอกศุภชัย ผุยแก้วคำนะครับ ท่าน แนะนำตัวเองก่อนนะครับ
ครับต้อง ขอสวัสดีนะครับ ท่านพันตำรวจเอกชัยพรป้ายแดงนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจเมืองพัทยา ครับผม ตื่นเต้นนะครับดีใจ ซึ่งแต่ก่อนก็นั่งอยู่ข้างล่างกับท่านนะครับ ห้องนี้ก็เคยเข้ามานั่งเคยมีพวกท่านนะครับเป็นฟันเฟืองเป็นตัวช่วยผลักดัน เมืองพัทยาของเราเดินไปอย่างสง่างามนะครับ ตัวผมเองก็ หรือ27เขาน้อยนะครับก็จะมี พี่เพื่อนน้องๆที่รับราชการอยู่ในสภ.เมืองพัทยาครับหลังจากนั้นก็ได้ไปรับราชการที่ ได้สอบเข้าโรงเรียน เรียนสามพรานรุ่น48จบสามพรานก็ไปสกลนคร6 ปี หลังจากนั้นก็ย้ายมา พนักงานสอบสวนที่สีคิ้วอีก6 ปีหนึ่งกลับมาเป็นรองผู้กำกับสืบพัทยา แล้วก็ขึ้นผู้กำกับที่ ใจนะครับจากผู้บังคับบัญชา ให้มาอยู่กับพี่น้องเมืองพัทยา ฝ่ายปกครองเอางานสอบสวนไปอยู่กับเขาหมดเนี่ย เราพูดกันนะครับไปให้ ดีไอสอบหลังจากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหากลับมาดูแลไว้ แต่เขาจะสั่งให้เราให้อำนาจการสอบสวนเนี่ยอยู่งานสอบสวนนะครับจึงอยากเรียนพี่น้องว่าเราก็พร้อมที่จะดูแลก็เป็นโอกาสดี นะครับต้องขอขอบคุณพวกเรามากเลยนะครับที่การประชุมที่แจ้งนโยบายเป็นจำนวนมาก ผมเองก็ต้องขอบคุณอย่างสูงมาก ถามว่าทำไมถึงต้องมีการประชุม นะครับการประชุมก็จะชี้แจงนโยบายของผู้บัญชาการไปมา จะชี้แจงให้พวกเราทราบ หลังจากที่รับนโยบายจากภาคจากจังหวัดมาแล้วก็จะลงมาที่โรงพักนะครับก็บอกพวกเรา